สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องวัยรุ่นสวนปาล์มนะครับ ช่องนี้มีแต่ปาล์มน้ำมันนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาดู 3 สายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปี 2023 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ มาติดตามรับชมกันครับ ครับ เรามาเริ่มกันด้วยอันดับที่ 3 นะครับ อันดับที่ 3 ได้แก่นะครับ ยังกัมบิ ML 161 นะครับ ซึ่งปาล์มยังกัมบิ ML 161 นะครับ มีลักษณะต้นเตี้ยทางใบสั้นนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่อายุ 2 ปี 6 เดือนนะครับ หลังจากปลูกนะครับ มีอายุเก็บเกี่ยวได้มากกว่า 30 ปีนะครับ ระยะการปลูก9คูณ9คูณ9นะครับ สามารถปลูกได้ทุกที่นะครับ สามารถทนแล้งได้ดีนะครับ ผลเฉลี่ยทลายนะครับ เฉลี่ยประมาณ 5.3 ถึง 6.5 ตันต่อไร่ต่อปีนะครับ ซึ่งเป็นปาล์มน้ำมันที่ผู้คนให้ความนิยมมากเหมือนกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอันดับที่ 2 ต่อนะครับ อันดับที่ 2 นะครับ คือปาล์มน้ำมันยูนิวานิชนะครับ ปาล์มน้ำมันยูนิวานิชนะครับ มีลักษณะลำต้นสูงนะครับ ทางใบยาวประมาณ 6-8 เมตรนะครับ มีอายุเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่ 2 ปี 6 เดือนนะครับ หลังจากเราปลูกนะครับ มีอายุเก็บเกี่ยวมากกว่า 30 ปีนะครับ ในระยะการปลูก9คูณ9คูณ9หรือ 10คูณ10นะครับ เพราะจะเป็นปาล์มน้ำมันที่ทางใบยาวนะครับ จึงต้องปลูกระยะห่างหน่อยนะครับ พื้นที่ในการปลูกนะครับ ควรมีระบบน้ำช่วยนะครับ เพราะยูวานิชนะครับ ไม่สามารถทนแล้งได้นานเกิน 3 เดือนนะครับ ผลเฉลี่ยของทลายนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4.4 ถึง 5.5 ตันต่อไร่ต่อปีนะครับ ซึ่งเป็นปาล์มน้ำมันที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอันดับ 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับ 1 กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันสายพันธุ์อะไรนะครับครับ และปาล์มอันดับที่ 1 นะครับ Golden KBC นะครับ มี Golden KBC นะครับ มีลักษณะลำต้นทางใบยาวนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตั้งแต่อายุ 2 ปีหลังจากการปลูกนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่านะครับ Golden จะให้ผลผลิตเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ หลังจากปลูก 2 ปีก็สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ มีอายุการเก็บเกี่ยวมากกว่า 30 ปีนะครับ ระยะในการปลูกเราควรปลูก9คูณ9คูณ9นะครับ หรือ 10คูณ10นะครับ เพราะเป็นปาล์มพันธุ์ที่ทางใบยาวนะครับ คล้ายๆกับยูวานิชนะครับ ซึ่งพื้นที่ในการปลูกนะครับ ควรมีแหล่งน้ำนะครับ เพราะสามารถทนแล้งได้ปานกลางนะครับ ไม่สามารถทนแล้งได้เกิน 3 เดือนนะครับ เพราะอาจจะทำให้ทลายขาดคอนะครับ ผลเฉลี่ยมากกว่า 5.5 ตันต่อไร่ต่อปีนะครับ ซึ่งปาล์ม Golden KBC นะครับ เป็นปาล์มสายพันธุ์ที่ทุกคนชาวเกษตรนะครับ ต้องการมากที่สุดในปี 2023 นะครับครับ และนี่คือ 3 อันดับสายพันธุ์นะครับ ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปี 2023 นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากทุกคนไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ฝากทุกคนเม้นติชมกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันได้ครับ ลากันไปก่อนครับ